DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน Ratatouille พ่อครัวตัวจี๊ดหัวใจคับโลก ถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มได้ ฝากไปกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอาณาจักร DZee ด้วยนะครับ มีความมันเยอะแยะมากมาย ไปกดเลย กดเดี๋ยวนี้ เรื่องราวได้เริ่มต้นที่ปารีส เมืองแห่งอาหารที่แสนอร่อยที่สุดในโลก บางก็ว่ามันถูกปรุงขึ้นโดยเชฟกุสโต ที่เขาได้เปิดภัตตาคารสุดหรูใจกลางเมือง ร้านนั้นก็คิวยาวมากเลยล่ะครับจนต้องจองโต๊ะก่อนล่วงหน้าถึง ห้า เดือนเลย และกุสโตก็ได้เขียนตำราอาหารที่มีชื่อว่าไม่ว่าใครก็ทำอาหารได้ มันก็กลายเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดเลยล่ะครับ แต่เมื่อมีคนชื่นชอบ มันก็มักจะมีคนคิดตรงกันข้ามเสมอ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความสนุกในเรื่องนี้ ที่บ้านเล็กๆร้อยๆหลังหนึ่งได้มีหนูวิ่งออกมาจากที่บ้านนั้น ซึ่งพี่แกมีชื่อว่าเรมี่พระเอกของเราไงล่ะเขานั้นก็ใช้ชีวิตเหมือนหนูทั่วๆไปล่ะครับ แต่พี่แกนั้นก็มีประสาทรับรสและกลิ่นดีกว่าใครๆจนเขานั้นสามารถบอกทุกๆสิ่งที่ได้กลิ่นได้ ส่วนเอมิลพี่ชายของพระเอกก็เอาแต่ชื่นชมและทึ่งในความสามารถของเรมี่ครับแถมเรมี่ก็ยังช่วยเดงโก้พ่อของเขาให้รอดจากยาเบื่อหนูมาได้ จนเดงโก้เนี่ยมอบหมายหน้าที่ให้เรมี่เพื่อที่จะคัดว่าอะไรกินได้บ้างให้หนูในฝูงครับ ซึ่งเขาก็เบื่อกับงานนี้มาก และทั้งสองคนนั้นก็มีความคิดไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเรมี่นั้นอยากกินของดีๆ ที่ไม่ใช่ขยะ ส่วนพ่อของเขาก็คิดว่ามีอะไรก็กินกินไปเถอะไม่อดตายก็พอแล้ว และเดงโก้ก็ได้ห้ามพระเอกครับ ว่าอย่าเข้าใกล้ห้องครัว และอยู่ห่างมนุษย์ เพราะว่าพวกเขานั้นอันตราย แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งเรมี่ก็ได้เจอกับเห็ดครับ พี่แกนั้นก็อยากที่จะปรุงมันขึ้นมา เรมี่ก็เลยชวนเอมิลขึ้นไปบนหลังคาเพื่อที่จะปรุงมัน แต่จู่ๆทั้งสองก็โดนฟ้าผ่าเลยเว้ยตายหาไม่ได้นะทำให้เห็ดอันนั้นมันสุกขึ้นมา และมันก็อร่อยมากๆเลยล่ะครับ แต่พระเอกนั้นก็คิดว่ามันต้องมีเครื่องปรุงที่มากกว่านี้อีก พี่แกก็เลยชวนเอมิลเข้าไปหาเครื่องปรุงในครัว อีเจมนุษย์ก็หลับอย่างสบายใจเฉิบอยู่ ส่วนพระเอกของเราก็ยังหาส่วนผสมไม่เจอครับ หาไปหามา เรมี่ก็ได้เห็นข่าวของกุสโตในโทรทัศน์ พี่แกนั้นก็ได้กล่าวว่า อย่าให้อะไรมาจำกัดความสามารถของคุณ และไม่ว่าใครก็สามารถทำอาหารได้ แต่ร้านกุสโตนั้นก็ต้องลดดาวเหลือเพียงแค่สี่ครับ เพราะว่านักวิจารณ์อาหารแอนทอนอีโก้ได้วิจารณ์อาหารของร้านกุสโตในทางลบ แถมหลังจากนั้นกุสโตก็ได้เสียชีวิตลงไปทำให้ตามธรรมเนียมร้านอาหารต้องลดไปอีกหนึ่งดาวครับ จนตอนนี้เหลือเพียงแค่สามดาวเลย เรมี่นั้นก็ต้องตกกระจายนี่ไอ้ดาวเราตายแล้วหรือเนี่ย แต่แล้วอีเจมนุษย์ก็ตื่นขึ้นมาเว้ย แถมเจ๊แกก็เอาปืนมาไล่ยิงพวกหนูจนบ้านนี่พังยับเลย แม่งยิงอย่างกับสงครามเลยแน่ ยิงไปยิงมาเพดานก็พังลงมาละครับอ้าวเฮ้ยทำไมบ้านฉันหนูเยอะแบบนี้วะเนี่ย จากนั้นพวกทีมงานหนูก็หนีตายกันสุดชีวิตชุลมุนชุลเก มัวตัวไปหมดเลยนี่พระเอกนั้นก็กำลังจะหนีครับแต่เขาก็เห็นตำราของกุสโตพี่แกก็เลยพามันหนีออกมาด้วยแต่มันก็ทำให้พระเอกขึ้นเรือไม่ทันและเรมี่กับทีมงานหนูก็แยกไปกันคนละทางแถมพระเอกก็โดนน้ำซัดจนหลงทางอีกด้วยครับเรมี่ก็เดินระหกระเหินอยู่คนเดียวเลยหนุ่ยเศร้าเลยอ่ะแต่แล้วเขาก็ได้เปิดหนังสือของกุสโตและพี่แกก็ได้เห็นภาพในจินตนาการของเขาครับกุสโตก็ได้บอกพระเอกว่าถ้ามัวแต่หมกมุ่นอยู่กับอดีตเราก็จะไม่มีทางเจออนาคตรู้แล้วก็ขึ้นไปข้างบนซะเรมี่ก็ได้รีบวิ่งขึ้นไปบนท่อครับจนเขาได้มาเจอกับขนมปังที่วางอยู่ด้วยความหิวเรมี่ก็จะแดกมันเลยแต่กุสโตในจินตนาการก็บอกว่าเธอนั้นเป็นผู้สร้างสรรค์ไม่ใช่ช่วงชิงนะและเธอนั้นก็เป็นพ่อครัวไม่ใช่หัวขโมยอย่าทำแบบนี้เถอะพี่แกก็เลยวิ่งไปวิ่งมาต่อจนเขาก็ได้โผล่มาบนหลังคาและพี่แกก็ได้เห็นว่าที่เขาอยู่ตอนนี้ก็คือกรุงปารีสล่ะครับผมและเรมี่ก็เห็นภัตตาคารของกุสโตด้วยพี่แกก็รีบวิ่งไปที่นั่นเลยที่ภัตตาคารของกุสโตเชฟทุกๆคนก็ต่างมั่วตัวกับการทำอาหารอยู่และเจ้าเชฟสกินเนอร์ที่รักษาการแทนกุสโตเขาก็ได้เจอกับชายหนุ่มนะเออคนหนึ่งพี่แกมีชื่อว่าลินกุยนี่ซึ่งเขาก็เป็นลูกของเดนาต้าที่เคยเป็นกิ๊กกับกุสโตครับและพี่แกก็ได้เอาจดหมายมาให้กับสกินเนอร์เพื่อหวังว่าเขาจะได้ทำงานเป็นคนเก็บขยะที่นี่ครับและพี่แกก็ได้เริ่มงานทันทีทางของเรมี่ก็ได้มาแอบมองพวกเชฟอยู่ด้านบนครับแถมเขาก็สามารถบอกได้หมดเลยว่าใครเป็นเชฟและทำหน้าที่อะไรแล้วพี่แกก็ได้เห็นเจ้าลินกุยนี่ทำน้ำซุปโฮกแถมเขาก็กำลังปรุงมันใหม่ด้วยแต่เมื่อเรมี่เห็นก็รู้เลยว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะคะอีดักเพราะว่ามันจะทำให้น้ำซุปเสียแต่แล้วพี่แกก็ตกลงมาในครัวเลยเว้ยด้วยความตกใจพระเอกก็หนีตายสุดชีวิตหนีไปหนีมาเขาก็มาถึงทางออกแล้วล่ะครับแต่กุสโตในจินตนาการก็ได้มาบอกเรมี่ว่านี่แหละคือโอกาสที่จะโชว์ฝีมือนะเว้ยรอช้าอะไรอยู่อีกล่ะว่าแล้วพระเอกของเราก็ได้เริ่มบรรเลงปรุงซุปนั้นเลยจับนู่นผสมนี่ใส่อะไรลงไปเยอะแยะมากมายทำไปทำมาลินกุยนี่ก็ได้มาเห็นไว้ชิบหายแล้วล่ะพี่แกก็รีบจับพระเอกทันทีคือว่าที่ปารีสถ้าเกิดภัตตาคารไหนมีหนูอยู่ในครัวอาจจะถึงขั้นต้องปิดภัตตาคารกันเลยทีเดียวนะครับไอ้สกินเนอร์ที่ได้มาเห็นพี่แกก็เลยคิดว่าลินกุยนี่นั้นมาแอบทำอาหารมันก็เลยได้หน้าจืดยับเลยแต่ในตอนนั้นเชฟก็ได้มาเอาซุปในหม้อนั้นไปและบ่อยก็ออกไปเสิร์ฟเลยล่ะครับสกินเนอร์ก็ได้มาห้ามเอาไว้แต่ก็ไม่ทันเวลาและพนักงานเสิร์ฟก็ได้เสิร์ฟมันให้กับอีเจคนหนึ่งล่ะครับด้วยความโมโหสกินเนอร์ก็เลยลินกุยนี่ออกเลยแต่จู่ๆพี่บ่อยพนักงานเสิร์ฟก็ได้มาบอกครับว่าลูกค้านั้นต้องการคุยกับเชฟและทำให้เขารู้ว่านั่นไม่ใช่ลูกค้าธรรมดาแต่เจ๊คนนั้นก็คือโซลีเลแครที่เป็นนักวิจารณ์อาหารชื่อดังครับแถมเธอก็ชอบซุปนั้นซะด้วยไอเชฟสกินเนอร์มันก็ยังไล่ลินกุยนี่ออกอยู่ดีละครับแต่เจ๊คอเลตก็ได้บอกว่าจะไล่เขาออกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเลอแคร์ชอบอาหารของเขาและถ้าไล่เขาออกทุกๆคนก็จะมองเราไม่ดีแน่เธอก็ได้ยืนยันความเชื่อของกุสโตครับว่าไม่ว่าใครก็จะทำอาหารได้ไอ้สกินเนอร์ก็เลยให้อีเจคอเลตเป็นคนฝึกสอนลินกุยนี่เลยและมันนั้นก็ต้องการให้ลินกุยนี่ทำซุปใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยแต่แล้วพวกเขาก็ได้เห็นเรมี่ไว้ทุกๆคนก็จะฆ่าพี่แกเลยแต่ลินกุยนี่ก็ได้จับเรมี่เอาไว้และพี่แกก็รีบวิ่งพาเจ้าหนูออกมาทันทีพี่ลินนั้นก็จะปล่อยพระเอกลงไปในน้ำเลยล่ะครับแต่แล้วสายตาที่เศร้าหมองของเรมี่มันก็ทำให้ลินกุยนี่ใจอ่อนระทวยขึ้นมาเลยและเขาก็ได้ระบายความในใจให้เรมี่ฟังครับว่าเขานั้นออกจากงานไม่ได้เพราะว่าชีวิตของเขาผิดหวังมามากพอแล้วและลินกุยนี่ก็ได้เห็นครับว่าสิ่งที่เขาพูดไปนั้นเจ้าหนูเรมี่ก็เข้าใจหมดเลยลินกุยนี่นั้นก็เห็นครับว่าเรมี่นั้นทำอาหารเป็นพี่แกก็เลยคิดที่จะให้เรมี่ช่วยเขาทำอาหารละเว้ยลินกุยนี่ก็เลยจะปล่อยเรมี่ออกมาจากขวดแต่เมื่อเปิดขวาขวดออกมาเรมี่ก็ใส่เกียร์หมาวิ่งสุดชีวิตเลยทำให้ลินกุยนี่นี่เศร้าเลยแหละครับไม่น่าเชื่อหนูเลยนี่กูแต่มันก็ทำให้เรมี่คิดได้ล่ะครับว่านี่ก็คือโอกาสที่จะโชว์ฝีมือและด้วยความสงสารเจ้ามนุษย์ลินกุยนี่พี่แกก็เลยกลับมาหาพี่ลินเลยและทั้งคู่ก็ได้กลับมาที่ห้องร้อยๆของลินกุยนี้ซึ่งเป็นห้องเช่าเล็กๆล่ะครับแต่มันก็มีวิวหอไอเฟลที่สวยงามมากและในคืนนั้นทุกๆคนก็ได้หลับไปในรุ่งเช้าลินกุยนี่ก็ได้ตื่นขึ้นมาครับและเขาก็ได้เห็นว่าในตู้เย็นนี่ของกระจัดกระจายไปหมดเลยพี่แกก็คิดว่าเรมี่นั้นคงเอาของเลยหนีไปแล้วแต่มันไม่ใช่เลยพระเอกนั้นก็มาทำอาหารให้กับพี่แกแดกครับแถมมันก็อร่อยมากๆด้วยแต่พวกเขาก็สายแล้วล่ะลินกุยนี่ก็ได้ให้เรมี่เข้ามาอยู่ในเสื้อและเขาก็เริ่มทำอาหารกันเลยแต่มันก็ไม่พอใจพระเอกมากเรมี่ก็เลยบอกโดยการกัดลินกุยนี่ไปทั้งตัวอะต้อยกูเจ็บนะไว้จนเขาเนี่ยต้องมาเคลียร์กับเรมี่ในห้องเก็บของเลยล่ะครับแต่แล้วสกินเนอร์มันก็ได้ยินครับพี่แกก็ได้เปิดเข้ามาเห็นเรมี่พอดีแต่ลินกุยนี่ก็ได้ใช้ความเฟี้ยวของตัวเองเอาตัวรอดมาได้ไหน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 กูเห็นหนูเด็กเดียวนี่เกือบไปแล้วไหมล่ะมึงอะและแล้วเรมี่ก็บังเอิญพบวิธีการควบคุมลินกุยนี่แล้วล่ะครับนั่นก็คือการคุมจากเส้นผมละเว้ยและในคืนนั้นทั้งสองคนก็ได้มาฝึกซ้อมกันเป็นคู่หูกันมันก็ทุลักทุเลพอสมควรเลยแหละแต่สุดท้ายทั้งสองก็เข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยล่ะครับสุดยอดเลยอ่ะลินกุยนี่ก็ได้มาทำซุปให้กับเชฟสกินเนอร์กินอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้มันก็ยังอร่อยเหมือนเดิมล่ะครับจนสกินเนอร์ต้องยอมให้พี่แกทำอาหารเลยและเขาก็ได้ให้เจ๊คอเลตมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับลินกุยนี่ด้วยมาถึงอีเจ๊แกก็คูเลยว่าเธอนั้นสุดยอดขนาดไหนอย่าหือกับฉันนะยาเพราะว่าการที่ผู้หญิงจะมาเป็นเชฟนั้นมันยากมากแต่เธอก็ผ่านมันมาได้ในตอนนี้สกินเนอร์มันก็คิดแผนชั่วของมันอยู่ครับโดยการใช้ชื่อของกุสโตมาทำให้มันมีชื่อเสียงและแล้วพี่แกก็ได้มาอ่านจดหมายที่ลินกุยนี่มาให้กับเขาทำให้มันรู้ว่าที่จริงแล้วลินกุยนี่ก็คือลูกชายของกุสโตแล้วเว้ยพี่แกก็ได้โทรตามทนายทันทีและเมื่อทนายมาทนายก็ได้บอกล่ะครับว่าลินกุยนี่สามารถได้ทรัพย์สินทุกๆอย่างของกุสโตตามกฎหมายและตอนนี้พินัยกรรมจะหมดอายุในอีกไม่ถึงเดือนซึ่งพินัยกรรมนั้นก็จะทำให้สกินเนอร์ได้ทุกๆสิ่งไป ไอ้สกินเนอร์ก็เลยคิดที่จะกำจัดลินกุยนี่ทิ้งและมันก็ไม่เชื่อด้วยว่าลินกุยนี่จะเป็นลูกชายของกุสโตจริงๆและทนายก็ได้เอาเส้นผมจากหมวกของกุสโตไปเพื่อที่จะเอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ครับลินกุยนี่และเรมี่ก็โดนเจ๊คอเลสอนอย่างหนักทั้งบุคลิกการทำงานและอื่นๆอีกมากมายและเธอก็ได้บอกครับว่าประวัติของเชฟที่นี่แต่ละคนนั้นโหดทั้งนั้นเลยนะมีทั้งอดีตนักโทษนักกายกรรมนักไพ่คนขายปืนมีแต่คนร้อยๆเพเลยนี่ในเย็นวันนั้นสกินเนอร์มันก็กำลังขับรถกลับบ้านครับแต่แล้วมันก็ได้เห็นเรมี่กับลินกุยนี่เว้ยทำให้มันสงสัยเลยว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะวันหนึ่งในภัตตาคารลูกค้าก็เบื่ออาหารเดิมๆของร้านแล้วครับพวกเขานั้นต้องการอาหารอะไรใหม่ๆพี่บอยก็เลยมาบอกทุกๆคนเลยว่าทำพรือดีนี่ลูกค้าอยากได้อาหารไหมล่ะพี่บ่าวมันก็เข้าทางไอ้สกินเนอร์เลยครับพี่แกก็ได้มอบหมายให้ลินกุยนี่ทำอาหารพิเศษที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนมันก็คือ sweet bread à la คุสโตซึ่งมันเป็นอาหารที่ห่วยที่สุดที่คุสโตเคยทำเลยครับว่าแล้วเรมี่ก็เริ่มบรรเลงทันทีพี่แกก็ได้จับหนุนผสมนี้แต่เจ๊คอลเลตก็ได้บอกครับว่าสูตรมันไม่ใช่แบบนี้นะเว้ยทั้งสองก็เถียงกันไปเถียงกันมาแต่ลินกุยนี่ก็ได้ราดซอสนั้นในวินาทีสุดท้ายก่อนที่พี่บอยจะเอาอาหารออกไปเสิร์ฟครับทุกๆคนก็ลุ้นใหญ่เลยว่ามันจะแดกได้ไหมเนี่ยแต่แล้วพี่บอยก็กลับมาและได้บอกว่าลูกค้าชอบอาหารนั้นมากและต้องการออเดอร์เพิ่มอีกด้วยลินกุยนี่และเรมี่ก็ทำอาหารสูตรพิเศษนั้นอย่างหนุกหนานและทุกๆคนก็ได้มาดื่มฉลองให้กับลินกุยนี่เลยล่ะครับแต่แล้วไอ้สกินเนอร์มันก็ได้สังเกตเห็นเงาของหนูบนหัวของพี่ลินครับและลินกุยนี่ก็ได้เอาอาหารมาให้เรมี่กินข้างนอกครัวเมื่อเขากลับเข้าไปในครัวไอ้สกินเนอร์มันก็เลยแอบดูหมวกของพระเอกแต่มันก็ไม่เห็นอะไรล่ะครับเฉียดไปเลยไหมล่ะและในคืนนั้นไอ้สกินเนอร์ชวนลินกุยนี่ไปดื่มไวน์ในห้องของมันทางของเรมี่ก็นั่งแดกขนมอย่างสบายใจเฉิบแต่แล้วเขาก็ได้เจอกับเอมิลพี่ชายของเขาล่ะครับทั้งสองก็ดีใจกันเลยที่ได้เจอกันอีกครั้งอ่ะและเรมี่ก็ได้ขโมยของกินอร่อยๆในครัวมาให้พี่ชายของเขากินโดยไม่สนว่ากุสโตในจินตนาการจะว่ายังไงเลยครับตอนนี้ไอ้สกินเนอร์มันก็ได้มอมเหล้าลินกุยนี่อย่างหนักเพราะเขาคิดว่าจะให้พี่แกนั้นบอกอะไรเกี่ยวกับหนูให้เขาฟังแต่มันก็ไม่ได้ผลเลยล่ะครับผมเรมี่ก็ได้เอาอาหารของมนุษย์ให้กับเอมิลกินแต่เขาก็ไม่รู้สึกดีอะไรเลยสักนิดและเอมิลก็ได้ชวนพระเอกกลับไปที่ฝูงทีแรกเรมี่ก็ไม่แน่ใจล่ะครับแต่พี่แกก็คิดว่ากลับไปแป๊บเดียวคงไม่เป็นไรหรอกมั้งนะและเมื่อพี่แกกลับมาทีมงานหนูผีก็ฉลองกันใหญ่เลยล่ะครับผมและพ่อของเขาก็ได้บอกครับว่ากลับมาแล้วไม่ต้องไปไหนอีกแล้วนะแต่พระเอกนั้นก็ไม่ยอมเพราะเขานั้นเจอสิ่งที่ดีกว่าสำหรับเขาแล้วแถมเขาก็คิดว่ามนุษย์ไม่ได้เลวอย่างที่คิดด้วยและเดงโก้ก็ได้ชวนพระเอกออกไปดูอะไรล่ะครับทางของลินกวีนี่ที่เมาแล้วเขานั้นก็กำลังจะกลับแล้วล่ะแต่เจ้าสกินเนอร์ก็ได้สั่งให้พระเอกทำความสะอาดครัวก่อนถึงจะกลับไปได้อะนะทางของเดงโก้ก็ได้พาพระเอกมาที่ร้านขายเครื่องดักหนูแถมมันก็มีส้วมหนูเต็มไปหมดเลยเดงโก้ก็ได้บอกครับว่านี่แหละคือสิ่งที่มนุษย์จะทำกับเราและเขาก็หวังว่าลูกของเขาจะเปลี่ยนใจ แต่มันไม่ใช่เลยสักนิดครับเรมี่ก็คิดว่ามันต้องมีอะไรเปลี่ยนได้สิและเขาจะกลับไปทำตามความฝันของตัวเองเรมี่ก็วิ่งกลับมาที่ภัตตาคารและได้เห็นว่าครัวนั้นยังสกปรกอยู่แถมลินกุยนี่ก็นอนแองแมงอยู่ด้วยล่ะครับพี่แกก็ได้บังคับให้ลินกุยนี่ทำความสะอาดเลยแต่แล้วเจ๊คอลเลตก็ได้มาที่ร้านแล้วล่ะครับตอนนี้เธอนั้นก็ได้มาคุยกับลินกุยนี่แต่คนลับมันจะไปตอบโต้ได้ยังไงล่ะด้วยความโมโหเจ๊เกก็ตบหน้าลินกุยนี่เข้าให้เลยและเธอก็ได้ระบายใหญ่เลยล่ะครับว่าเธอนั้นอยากช่วยลินกุยนี่เพราะว่าที่จริงแล้วเธอนั้นชอบพี่แกละเว้ยเจ๊แกก็กำลังจะซิ่งรถหนีไปเลยล่ะครับแต่ลินกุยนี่ก็พยายามมาห้ามเธอไว้และพี่แกก็จะบอกความจริงกับคอเลตเรมี่ก็เลยบังคับให้ลินกุยนี่พุ่งไปจูบกับคอเลตเลยอ้าหือซายิวกิวรอดมาได้ละกูในขณะที่เรื่องราวทุกๆอย่างกำลังเป็นไปได้สวยแต่แล้วเรื่องของครัวกุสโตก็ได้ไปถึงหูของอันทอนอีโก้คนที่เคยเขียนโจมตีกุสโตในอดีตว่าตอนนี้ที่ร้านกุสโตเริ่มกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งแล้วล่ะครับและพี่แกนั้นต้องการจะไปพิสูจน์ความจริงครับไอ้สกินเนอร์มันก็เครียดใหญ่เลยล่ะครับตอนนี้เพราะทนายได้บอกว่า ดี เอ็น เอ ของลินกุยนี่มันตรงกับกุสโตนั่นก็แสดงว่าพี่ลินเป็นลูกของกุสโตจริงๆครับมันนั้นก็เลยคิดหาวิธีที่จะกำจัดลินกุยนี่ไปเพราะอีกสามวันก็จะครบกำหนดพินัยกรรมแล้วหลังจากเลิกงานคอลิตก็ได้พาลินกุยนี่ซิ่งอย่างหนุกหนานจนทำให้หมวกของเขานั้นตกลงมาแถมพี่แกก็โดนคนเห็นคนนั้นก็ตามตีพี่แกเลยเรมี่ก็วิ่งหนีสุดชีวิตจนรอดมาได้ทำให้เขานั้นต้องคิดมากขึ้นมาอีกครั้งเลยพี่แกได้กลับมาที่ภัตตาคารเอมิลก็ได้มาหาพระเอกแต่พี่แกก็พาทีมงานหนูมาเพื่อที่จะให้เรมี่เอาของอร่อยๆมาให้กับพวกเขากินแต่เมื่อเข้ามาในครัวห้องเก็บของมันก็ล็อกอยู่ครับเรมี่ก็เลยแอบเข้ามาในห้องของสกินเนอร์เพื่อที่จะหากุญแจทำไปทำมาเรมี่ก็บังเอิญไปเจอกับพินัยกรรมและจดหมายของแม่ลินกุยนี่ทำให้เขารู้ว่าที่จริงแล้วลินกุยนี่ก็คือลูกชายของกุสโตแต่ทันใดนั้นไอ้สกินเนอร์ก็ได้มาเห็นพอดีเรมี่ก็เลยพาพินัยกรรมและจดหมายวิ่งหนีเลยเว้ยวิ่งไปวิ่งมาไอ้สกินเนอร์ก็เลยพระเอกยับแม่ยับแต่สุดท้ายเรมี่ก็ตัวรอดมาได้แล้วครับผมไอ้สกินเนอร์ก็กลับมาที่ครัวด้วยความเปียกปอนและในตอนนี้ทุกๆคนก็ได้รู้ความจริงทุกๆอย่างเลยล่ะครับมันก็ทำให้สกินเนอร์โดนไล่ออกทันทีหลังจากวันนั้นลินกุยนี่ก็มีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆตรงข้ามกับไอ้สกินเนอร์ที่ชีวิตมันตกต่ำลงทุกๆทีด้วยความที่ภัตตาคารของกุสโตกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งมันก็ทำให้ลินกุยนี่ให้ความสำคัญกับเรมี่น้อยลงไปทุกๆทีเรมี่นี่โกรธมากๆเลยแหละไอ้สกินเนอร์มันก็ไม่ยอมแพ้ครับพี่เกก็ได้โทรหากรมอนามัยเพื่อที่จะรายงานว่าที่ร้านของกุสโตมีหนูอยู่ในร้านนะแต่คนที่กรมอนามัยก็รับเรื่องไว้เฉยๆล่ะครับในขณะที่นักข่าวสัมภาษณ์ลินกุยนี่อยู่นั้นจู่ๆก็ได้มีใครคนหนึ่งเข้ามาในร้านซึ่งเขาก็คือนักวิจารณ์อาหารแอนทอนอีโก้พี่แกก็ได้มาขู่พระเอกเลยครับว่าเขานั้นจะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับความคาดหวังที่จะได้กินอาหารอร่อยๆที่ภัตตาคารแห่งนี้ครับแล้วพี่แกก็เดินจากไป ชิบหายแล้วไม่ละมึงเอ้ยลินควินี่ก็ได้มาเคลียร์กับเรมี่เลยเพราะเขานั้นไม่ไหวที่จะทำตามคำสั่งของเรมี่แล้วล่ะพี่แกก็เลยให้เรมี่พักยาวๆไปเลยล่ะครับแต่ในขณะที่ทั้งคู่ทะเลาะกันไอ้สกินเนอร์ก็ได้มาเห็นพอดีมันก็รู้แล้วครับว่าเจ้าหนูตัวนี้นี่แหละที่เป็นคนทำอาหารตอนนั้นเอมิลก็ได้มาหาพระเอกพอดีครับด้วยความโกรธเรมี่ก็เลยสั่งให้เอมิลไปบอกพ่อว่าให้พาพวกทีมงานหนูมาแดกของที่นี่กันตั้งฝูงเลยนะเว้ยหลังจากปิดร้านทีมงานหนูจำนวนมากก็ได้แอบเข้ามาในร้านครับพวกพี่แกก็กำลังจะขนของนี้กันแต่แล้วลินกุยนี่ก็โผล่มาพี่แกก็ได้มาขอโทษทุกๆอย่างที่ทำให้ดีกับเรมี่แต่เอมิลมันก็ทำแผนแตกไว้ทำให้ลินกุยนี่รู้แล้วครับว่าเรมี่แอบพาทีมงานหนูเข้ามาขโมยของในร้านด้วยความที่พี่ลินโกรธมากพี่แกก็ได้ไล่เรมี่ออกจากร้านไปมันก็ทำให้พระเอกของเราเป็นเศร้าอย่างมากเลย <laughs> แล้วพี่แกก็เดินออกจากฝูงไปเลยครับในวันรุ่งขึ้นคอเลตก็ได้มาบอกลินกุยนี่ให้พูดกับพนักงานหน่อยเพราะว่าวันนี้คือวันสำคัญของเราและพี่แกก็ได้มาพูดปลุกความฮึกเหิมให้กับพนักงานทุกๆคนฟังแต่มันก็มั่วๆไปหน่อยนั่นแหละเรมี่ที่มองอยู่ก็อยากที่จะไปช่วยครับแต่ตอนนั้นเอมิลก็ได้มาหาพระเอกอีกครั้งแต่แล้วเอมิลก็จะกินอาหารครับแต่พระเอกก็รู้เลยว่ามันก็คือกับดักพี่แกก็เลยช่วยเอมิลเอาไว้ทำให้เรมี่นั้นโดนจับไปเลยซึ่งคนที่จับก็คือไอ้สกินเนอร์ตัวดีนี่แหละครับผมและแล้วพี่บอยก็ได้มาบอกทุกๆคนว่าอีโก้นั้นมาแล้วคอลิก็เลยย้ำกับเชฟไปครับว่าเขาก็คือแขกคนหนึ่งของเราเท่านั้นเองไปทำงานกันต่อได้เลยไปไอ้สกินเนอร์มันก็ได้จับพระเอกไปเพื่อให้เรมี่นั้นคิดสูตรอาหารให้กับมันทางของอีโก้ก็ได้บอกบอยครับว่าเอาอาหารอะไรมาก็ได้ที่ลินกุยนี่กล้าทำให้มันแดกและไอ้สกินเนอร์ก็ได้สั่งตามที่อีโก้สั่งด้วยตอนนี้เรมี่ก็เศร้าหมองอยู่เลยล่ะครับแต่แล้วพ่อและเอมิลก็ได้มาช่วยเรมี่ออกมาได้แล้วพระเอกก็วิ่งกลับไปที่ร้านทันทีในตอนนี้ครัวก็วุ่นเลยล่ะครับเพราะว่าลินกุยนี่ไม่ยอมทำอะไรเลยสักอย่างทุกๆคนก็กดดันพี่แกให้ทำอาหารหน่อยจนเขานี่วิ่งเข้าไปในห้องเลยทางของเรมี่ก็ได้วิ่งเข้ากลับมาในครัวแต่แล้วทีมงานเชฟก็เห็นพี่แกไว้จนพวกเขานี่จะฆ่ามันเลยแต่ลินกุยนี่ก็ได้มาห้ามทุกๆคนเอาไว้ครับและเขาก็ได้บอกความจริงว่าเจ้าหนูตัวนี้นี่แหละที่เป็นคนทำอาหารทั้งหมดก่อนหน้านี้ซึ่งมันก็ควบคุมจากบนหัวของเขาพี่แกก็เลยอยากให้ทุกๆคนร่วมมือช่วยกันทำอาหารอีกครั้งแต่ก็ไม่มีใครเอาด้วยกับลินกุยนี่เลยสักคนเดียวรวมถึงเจ๊คอลิดของเราด้วยครับมันก็ทำให้ลินกุยนี่นี่เสียใจเป็นอย่างมากเลยคอลิดก็ได้ซิ่งรถออกมาและเธอนั้นก็ได้มาเห็นกุสโตเจ๊แกก็ได้นึกถึงคำของเขาเลยที่ไม่ว่าใครก็สามารถทำอาหารได้มันก็ทำให้เจ๊คอลิดเปลี่ยนใจไปเลยครับทางของเรมี่พ่อของเขาก็ได้มาบอกครับว่าเรามองลินกุยนี่ผิดไปและเขาก็เข้าใจลูกของเขาแล้วด้วยว่าแล้วพี่แกก็เรียกทีมงานหนูมาเพื่อที่จะช่วยเรมี่ทำอาหารเลยในตอนนั้นคนจากกรมอนามัยก็มาพอดีละครับจ้าเอกับหนูเลยไหมล่ะเรมี่ก็เลยสั่งทีมงานหนูจับพี่แกทันทีพระเอกก็ได้ทำความสะอาดหนูทุกๆตัว และพวกทีมงานหนูก็ได้ช่วยกันทำอาหารครับพี่ลินก็ได้ใช้สเก็ตเพื่อเสิร์ฟอาหารด้วยความเร็วแถมยังเฟี้ยวงออีกด้วยละอีดอกทีมงานหนูก็ช่วยกันทำอาหารอย่างขมักเขม้นและแล้วเจ๊คอเลตก็กลับมาละครับเธอก็ตกใจเลยทำไมนู่มันเยอะพะนีวะเฮ้ยเรมี่ก็ได้บอกว่าเขานั้นจะทำ Ratatouille ให้กับอีโก้แดกซึ่งมันเป็นอาหารของคนจนครับและคนของกรมอนามัยก็โดนจับกลับมาในห้องเก็บของเลยส้มน้ำหน้าเลยมึงว่าแล้วเรมี่ก็ได้เริ่มทำอาหาร Ratatouille ทันทีและมันก็เสร็จอย่างสวยงามละครับลินกุยนี่ก็ได้เอา Ratatouille มาเสิร์ฟให้กับอีโก้และไอสกินเนอร์พวกเขานั้นก็แปลกใจนิดหน่อยที่กล้าเอาอาหารนี้มาเสิร์ฟแต่เมื่ออีโก้ได้กินมันเข้าไปรสชาติของมันก็ทำให้พี่แกนึกถึงอดีตเลยซึ่งรสชาตินี้มันก็เหมือนกับที่แม่ของพี่แกเคยทำให้กินในอดีตพี่แกนี่ถึงกับช็อกไปเลยล่ะครับผมไอ้สกินเนอร์ก็ได้ลองกินมันเข้าไปอีกคนด้วยความอร่อยพี่แกก็บุกเข้ามาในครัวและได้ถามว่าใครเป็นคนทำเนี่ยแต่มันก็ได้มาใจเอกับทีมงานหนูแล้วพี่แกก็โดนจับไปขังไว้อีกคนด้วยอีโก้ก็ได้รับประแดกแตกเลือด Ratatouille จนหมดเกลี้ยงและเขาก็ได้ชมลินกุยนี่ครับว่าลินนั้นทำอาหารเก่งมากแต่ลินกุยนี่ก็ได้บอกความจริงทุกๆอย่างกับเขาว่าที่จริงแล้วเจ้าหนูตัวนี้ต่างหากแล้วที่เป็นคนทำและเจ้าหนูก็ได้ควบคุมเขาจากบนหัวครับหลังจากทุกๆอย่างจบในคืนนั้นอีโก้ได้กลับมาเขียนบทวิจารณ์อาหารของเขาให้กับร้านกุสโตแต่มันก็ออกมาดีซะด้วยแต่หลังจากที่ได้ปล่อยคนของกรมอนามัยไปมันก็ทำให้ร้านกุสโตต้องปิดตัวลงเพราะว่ามีหนูอยู่ในร้านครับแถมอีโก้ก็ตกงานจากการเขียนคำวิจารณ์ของร้านกุสโตด้วยแต่เขาก็ได้มาทำร้านอาหารเล็กๆของเขาซึ่งมันก็มีเรมี่นี่แหละครับที่เป็นพ่อครัวของร้านนี้แถมบนร้านอาหารนั้นก็มีภัตตาคารของทีมงานหนูอยู่ด้วยพี่อีโก้ก็ได้มารับประทานอาหารที่เรมี่ปรุงทุกๆวันเลยจากวันนั้นทุกๆคนก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขและเรื่องราวของ Ratatouille พ่อครัวตัวจี๊ดหัวใจคับโลกที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมสำหรับเรื่อง Ratatouille นะครับถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับมันมี Ratatouille Ratatouille ไม่รู้เรียกยังไงเนาะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่มีความประทับใจมากเลยนะครับหนังตั้งนานแล้วล่ะเป็นเกือบเกือบสิบปีแล้วเนาะแต่ก็ยังตราตรึงใจมาถึงทุกวันนี้นะครับสำหรับเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง DZee Movie ด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดติดตามอาณาจักร DZee ด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้วล่ะไปละจุ๊บๆ